พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 6 สุขศึกษาและพลศึกษา
การออกกำลังกายแบบแอโรบิก การออกกำลังกายแบบแอโรบิก เป็นการออกกำลังกายที่ทำให้อวัยวะในระบบต่างๆ ของร่างกาย โดยเฉพาะระบบไหลเวียนโลหิต และระบบหายใจมีความแข็งแรง ทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถให้แก๊สออกซิเจนกับร่างกายสูงสุด การเตรียมตัวก่อนออกกำลังกายแบบแอโรบิก 1. ตรวจสอบความพร้อมของสภาพร่างกายและการเจ็บป่วยของตนเอง 2. สวมใส่เสื้อผ้ารัดกุม สะดวกในการเคลื่อนไหว และควรเป็นผ้าที่ซับเหงื่อได้ดี 3. สวมถุงเท้า รองเท้าที่เหมาะสมกับตนเองและการออกกำลังกาย 4. เลือกเพลงที่มีจังหวะเหมาะสมกับการออกกำลังกาย 5. สำรวจสภาพพื้นที่ออกกำลังกาย ซึ่งควรเป็นพื้นเรียบ ไม่มีสิ่งที่ก่อให้เกิดอันตรายนะครับ